ง
เฮ้ย เก่งมากเลยอ่ะสองแล้วแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ออฟพี่มิ้นถือไหม
นกผีเสื้อ อะไรอ่ะปู
ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยถูกไปเลยลูกต่อแล้วสามแล้ว
ปลา
อ่ะถูก
กระต่าย
ถูกครับ
เฮ้ยมันง่ายไปปะเนี่ย
อะไรช้างเหรอโอ้ยช้างใหญ่มาก
ข้ามข้ามข้าม
แมว
ถูกครับ
นก
ถูกครับ
เฮ้ย
มด
ถูกครับ
อะไรอ่ะ
สิบห้าวิ
หนู
ถูกครับ
แพนกวิน อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นเป็นญาติกับเพนกวินนะ
นกอะไรนกอะไรอ่ะเหลืองอะไร
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง นกอะไรสีเหลืองยีราฟเอ้ยยีราฟใหญ่มากเป็ด
เฮ้ยถูกต้อง โอเคหมดพอดีเลยแต่ว่าประเด็นคือ
โอ้
ยากอะ
ทำไปทั้งหมดสิบสองคะแนนเล
สิบสองคะแนนครับ
ยเห็นไหมมัน ระดับออฟกันน่ะ
basic มากเลยอะพี่มิ้น